สวัสดีค่ะ ร้านสะพานบุญรามอินทราก่อนเลี้ยวเข้าซอย หนึ่งร้อยเก้า วันนี้พาเพื่อนๆมาดูสัปทนกันค่ะ สัปทนมีหลายเนื้อผ้าเลยนะคะ แต่คลิปวิดีโอนี้จะพามาดูเฉพาะเจาะจงสำหรับคนที่ชอบแนวมินิมอลค่ะ ได้แก่สีขาว สีครีม สีเงิน มาดูกันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ มาดูผ้าเลื่อมกันนะคะ ผ้าเลื่อมปักชื่อค่ะ สีครีมสวยๆต่อไปเป็นผ้าลูกไม้สีครีมปักชื่อเหมือนกัน แต่ชื่อจะซ่อนอยู่ข้างในผ้าชั้นในนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีเงินค่ะ ลูกค้าสั่งระบุเป็นพิเศษเลยนะคะ ต่อไปมาดูผ้าลูกไม้พิกุลค่ะ สีครีมกับสีทองจะใกล้เคียงกันมากๆเลยนะคะ ให้ดูสีครีมก่อนนะคะ เฉดจะประมาณนี้นะคะ เนื้อผ้าก็จะเป็นผ้าสองชั้นค่ะต่อไปมาดูสีทองจะเข้มกว่ากันนิดนึงนะคะ สามารถปักชื่อได้โดยปักบนผ้าแถบข้างนอกนะคะ แล้วก็เย็บไปที่ตัวลูกไม้นะคะ เนื้องานก็จะประมาณนี้ค่ะต่อไปพามาดูผ้าไหมอิตาลีขอบทองค่ะ ลูกค้าจะสั่งขอบสีขาวก็ได้นะคะและนี่ก็สีครีมขอบทองค่ะ ต่อไปพามาดูผ้าเพชรค่ะ ผ้าเพชรสีเงิน อันนี้ลูกค้าสั่งปักชื่อแถบด้านนอกนะคะ ทำสีเงินล้วน หรือจะทำเงินตัดทองก็ได้นะคะ สั่งได้ค่ะ แวบมาให้ดูสีทองนิดเดียวค่ะ เพราะว่าสีทองขายดีมาก สวยมากนะคะต่อไปค่ะมาดูผ้ายกอินเดียกันค่ะ เนื้องานจะมีชายตุ้มห้อยด้านล่างให้ประดับประดาอย่างสวยงามค่ะ แวบมาให้ดูสีทองนิดเดียวนะคะ ลองดูนะคะ งานผ้ายกอินเดียจะตกแต่งขอบบนและขอบล่างด้วยชายตุ้มประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปพามาดูผ้าตาดค่ะ เป็นผ้าขายดีสุดราคาไม่แพงนะคะ ผ้าตาดสีครีมค่ะต่อไปเป็นผ้าตาดสีเงิน ลูกค้าบางคนเรียกว่าสีขาวนะคะ สามารถสั่งทำได้ในหลายรูปแบบค่ะ ต่อไปพามาดูผ้าไทยสีเหลืองอ่อนค่ะ เมื่อปักชื่อแล้วก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะคะ ต่อไปพามาดูผ้าดอกกำมะหยี่สีครีมค่ะ ผ้าดอกมีหลายสีเลยนะคะขอบคุณรีวิวจากลูกค้าด้วยนะคะ แวบให้ดูสีทองนิดนึงนะคะ สีทองเป็นสีที่ขายดีค่ะ ต่อไปพามาดูผ้าซาตินนะคะ เป็นผ้ายอดฮิตในเทศกาลกฐินเลยค่ะ สีครีม สีทองอ่อน และสีทองแก่จะคล้ายๆกันเลยนะคะ เทียบให้ดูทีละสีเลยนะคะ ต่อไปเป็นผ้าแคชเมียร์สีครีมค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการปักชื่อถ้าช่วงใกล้เทศกาลกฐินสั่งล่วงหน้านานนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าใกล้กฐินแล้วช่างจะปักไม่ทันเนื่องจากคิวเยอะค่ะ ปักได้ทั้งแบบปกติหรือบางคน request แบบสีกลมกลืนกับเนื้อผ้านะคะ สั่งได้ทุกแบบเลยค่ะ สนใจสินค้าไหนหาราคาอะไรไม่เจอทักกันได้นะคะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ถ้ามีสินค้าเข้าใหม่เราก็จะอัปเดตที่เว็บไซต์แล้วก็ Facebook นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ